HacLiT。
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect Re:Dive กับการ Anniversary สาม ปีนะครับก็เป็นครบรอบ สาม ปีของเกมนี้นะครับกับการเปิด gacha ของ อาร์ โอ อี ชุดช่างนั่นเองนี่บอกว่าโอ้โหเกมนี้ก็เดินทางมาครบสามปีแล้วนะครับก็ฝากตัวด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับแล้วก็ฝากตัวกับผู้เล่นเก่าๆหน้าเดิมๆด้วยนะครับนะก็ยังอยู่กับ Princess Connect Re:Dive นะครับก็เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วที่ผมได้เล่นเกมนี้มานะครับผมต้องบอกเลยว่าโอ้มีอะไรหลายอย่างที่ยัง ให้ทำอีกเยอะมากมายนะครับคือเอาจริงนะ ยังมีด่านที่ยังเล่นไม่ถึงไหนนะครับแล้วก็มีด่านมี มีอีเวนต์กิจกรรมมาอีกยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเดี๋ยวไปเล่นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีตัวที่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับโอ้โหคือ มีอะไรให้ทำอีกเยอะมากสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่าตัวแต่ละตัวเนี่ย อ่าล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งจะทำ เนี่ยสามตัวนี้ขึ้นแรงสิบแปดนะครับเนี่ยโอ้โหคือก็เพิ่งจะทำขึ้นแรงสิบแปดได้เนาะก็ปั้นตัวโหดๆแล้วก็มีการทำตัวหกดาวที่เพิ่งจะทำมาด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว ดูจำนวนดาวนี้กัน อ่าเนี่ยก็จะมีตัวหกดาวที่กำลังที่เพิ่งทำไปนะครับเนี่ยก็จะมีตัวนี้นี่นี่ มีอะไรอะ แคลโอโคโล เอ่อ เปโกลีนเอ่อเปโกลีน อันนี้ริมะฮามากิเนี่ยยูคาริอันยูคารินานแล้วอากิโนะเนี่ยเออก็จะมีพวกตัวดามง damage นะครับเนี่ย เออฮะอันนี้อะไรวะ มาโฮะเนาะ นะครับก็จะเล่นปั้นกัน เนี่ยปั้นทั้งหมดตอนนี้ก็มีสองสิบห้าตัวนะสิบห้าตัวซึ่งยังมี ตัวหกดาวที่ยังมีอีกนะครับก็จะมีเนี่ยอ่าฮาซึเนะเอ้ยโนโซมิ อ่าโนโซมิแล้วก็เดี๋ยวมันจะมี ดีเจดิจิต้าเดี๋ยวก็ มีหกดาวนะครับอ่ามีน้องเนี่ย น้องอะไรวะเคียวกะ นะครับเคียวกะแล้วก็ยังมีนี่ มีมิอีก มีมีหกดาวกำลังทำ คือมันยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากครับเนี่ยอย่างอีโอ อีโอแล้วก็นี่ นี่คุณพี่ชิซึรุนะครับโหต้องบอกเลยว่าคือมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากมายจริงๆนะครับแต่มา สำหรับวันนี้เราจะมาเปิด gacha ของ อาร์ อี กันนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวที่ ติด tier อีกแล้วนะสำหรับตัวนี้ นะครับนะน่ะจะมีสร้าง field ทำให้ศัตรูนะครับทั้งหมดเนี่ยติดสถานะพิษโดยมี โดยมีศัตรูอยู่ใกล้ เอ้ยอยู่ไกลที่สุดเป็นศูนย์กลางทำให้ damage ทุกครั้งที่มีการโจมตีจะลด damage อ๋อทำ damage ทุกครั้งที่มีการโจมตีโอ้โหบอกเลยว่ายิ่งตียิ่ง อ่ายิ่งเจ็บนั่นเองนะครับแล้วก็ลดความเร็วของฝ่ายตรงข้ามเล็กน้อยด้วยนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามสูงโอ้โหคือไอชุดนักเรียนก่อนหน้านี้ก็ skill คล้ายๆกันนะครับโหแต่วันนั้นไปติดพิษแล้วก็แรงด้วยนะครับอ่าส่วน skill หนึ่งนะครับก็คือทำ damage กายภาพเล็กน้อยแก่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ศัตรูตรงหน้านะครับทำให้ติดสถานะพิษและลดพลังป้องกันกายภาพเล็กน้อยด้วยโอ้โหคือโดน skill นี้ก็ ลดพลังป้องกันไปแล้ว โดน skill นี้ไปอีกก็ลดไปอีกโหลดเยอะมากนะครับแล้วก็ยังทำ damage กายภาพเล็กน้อยแก่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ศัตรูตรงหน้านะครับก็ไอพวกตัวตรงกลางเนาะแล้วทำให้ติดสถานะผูกมัดหน้าสถานะผูกมัดนี่อันนี้ไม่อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะคืออะไร น่าจะเป็น ใครใครใครรู้ช่วยตอบด้วยนะเออผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็อ่า X skill นะครับก็เพิ่มพลังโจมตีของตัวเองนะครับ โอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกดกันเลยนะมา พิธีการของเรานะครับเหมือนเดิมเนาะสิบ roll แรกสิบ roll แรกถ้าเกมรักเราเขาก็จะมานะครับไปสิบ roll แรก เฮ้ยลุง เฮ้ย ถ้าสิบ roll แล้วจบเลยนะ สิบ roll แล้วจบเลยไหม <laughs> หรือจะเอาห้าดาวเออ โอเค เปิดมา คุณลูมิ โอ้ไม่ใช่เล โอ้นึกว่าสิบ roll แรกจะมาเลย โอ้แต่ถือว่าเริ่มต้นได้ดีโอเคโอเค โอเคสิบ roll ไม่มาไม่เป็นไร เรามีอยู่ห้าหมื่นเพชรดูที่จะเสียกี่เพชร โลที่ยี่สิบครับ
素敵な仲間が増えますよ。
อยากกินมาเชียว โอ้โห อือหือ มีแต่ทองทองล้วน โอ้โหผมนี่ E เลย ไม่ใช่ E ดอกอะไรอะไร
素敵な仲間が増えますよ。
มา โลที่สามสิบเฮ้ยลุงโอ้โหลุงสองตัวมามาละจังหวะนี้ ลิมะครับ โยลิตัวต่อไป โมนิก้า มีแล้ว มิโซงิ นิโยริตัวที่หกแล้ว โยริตัวที่เจ็ด มิฟูยุตัวที่แปดแล้วก็ โอ้ โมนิก้าเหมือนกันด้วย โมนิก้าเหมือนกันแต่คนละร่างแค่นั้นแหละ <laughs> โมนิก้าเหมือนกันแต่คนละร่างเป็นไปได้ด้วยเหรอ โอเคโลที่สี่สิบไป อือหือ
素敵な仲間が増えます。
คืออนาคตเนี่ยผมไม่รู้จะเปิดตัวอะไรแล้ว Princess ไปหมดแล้ว เออ Princess ครบแล้ว เหลือปั้น Princess ด้วยเออ Princess ยังไม่ปั้นเลยแล้วก็ไม่มีออกนะ อุ้ยแต่ในอนาคตมีตัวที่เล็งไว้หลายตัวมากนะครับ เออเนี่ยอย่างเจ๊ที่มาเปิด gacha ให้เราเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มี
素敵な仲間が増えますよ。
<laughs> เดี๋ยวก็มีเจ๊ที่มาเปิด gacha ให้เรา โอ้โหทอง ทองร้วน skip เลยแล้วกัน อือหือ ไม่คือมันการันตีสองร้อยคือถ้าร้อยหนึ่งยังไม่มาเนี่ยคือหวั่นหวั่นแล้วนะ เออ คือมันการันตีสองร้อยนะ ถ้า ร้อยหนึ่งไม่มานี่ หวั่นหวั่นแล้วนะเออเพราะว่า เออเออเกมอะไรวะ ไอเกมบุ๊กไคอ่ะคือผมฟาร์มเพชรยากมากนะครับต้องเติมอย่างเดียวเออก็เลยยังไม่เล่นแล้วกันอันนั้นน่าจะข้ามเกมแล้ว เออ เกมนี้อุตส่าห์แบบ เพชรอลังการ
素敵な仲間が増えますよ。
ขอหน่อยเหอะ มาไหม โอ้โหไม่มา เหมือนมาเปิดเพื่อว่าแพทหน้าของฮอนไกจะไปเปิดจิงหลิวเออ หรือว่าดวงมันจะไปใช้กับจิงหลิววะเอ้ยไม่แน่เออแบบจิงหลิวสิบโลอุ้ยมาละพูดถึงก็มาปั๊บเลย มาครับโลที่แปดสิบ เกมอื่นการันตีนะเกมโฮโยเนี่ยการันตีนะแปดสิบเนี่ย เออ ซื่อๆนะฮะ แต่อย่าลืมว่าเกมนี้เราเสียไปร้อยกว่าโลเพื่อไปเปิด อะไรวะฮิโยริ Princess นะเออ ร้อยกว่าโลเลยนะ ฮิโยริ โอ้โหนานนัก มีแล้ว โอ้อ๋ออ๋ออันนี้โลเจ็ดสิบอ๋อนี่นี่แปดสิบอันนี้การันตีนะการันตีนะเออถ้าเกมอื่นการันตีนะ ยังเป็นเกมนี้ โอ้ โอ้โหโอ้โหเกลือเออ เค็ม เค็มเรามาดูหน้าน้องกัน น้องอยู่ไหน เอาอี เอาอีลูก โอ้โหเอาอีโหร่างร่างนี้ไม่ค่อยโอเคเลย น้องน้องอาจจะเขินน้องอาจจะเขินนะครับ เอออ่าเดี๋ยวมันจะมีอีกร่างหนึ่งอยู่ไหนวะ ใส่ชุดใส่ชุด อ่าร่างใส่ชุดเอาชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ อาร์ อี ผมหา อาร์ อี ไม่เจอ อ๋อนี่นี่สี่ดาวอ๋อทำสี่ดาวไว้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอัพแรงกัน เออ อาร์ อี อาร์ อี คือ มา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 หน่อยนะเออมามามาหน่อยนะ จะจะดีมากเลยถ้าถ้ามานะเออ อาร์ อี นะเออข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 อ เอออันนี้อันนี้ขอนะเออเราเรามาเป็น เออไหนๆก็ไปเรียนแล้วใช้ความรู้จากการเรียนเนี่ยมาทำหุ่นยนต์ นะเออมาทำหุ่นยนต์ให้หน่อยอยากอยากอยากได้หุ่นยนต์เออขอแบบกันดั้ม ขอแบบกันดั้ม
仲間が増えますよ。
มาไหม ไม่มา ไม่มา เฮ้ย แล้วต่อจากเมื่อวานกันไง เออ กราบสวัสดีท่านผู้ชม <laughs> คือก็ part เดียวกันเนี่ยแหละ แต่ว่า คือวันนี้ ผม ข้ามมาอีกวันนะ หลังจากเมื่อวานเกลือจัด เมื่อวานเกลือจัดไม่ออกสักที เก้าสิบ โลนะครับ ก็เลยมาอัดนอกสถานที่นะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าต้องหาที่เงียบสักนิดนึงเดี๋ยวไปรบกวนคนอื่น มาอัดนอกสถานที่แล้วก็มา อัดใน แท็บเล็ตผมด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า ถ้าน้องยังไม่มาอีกเนี่ย ก็คือ อื้อหือ จะจะเดือดแล้วนะ เฮ้ย ไปเลย โลที่ร้อยต่อเนื่องไง
素敵な仲間が増えますよ。
เออ ต่อเนื่อง เฮ้ย มาลุง ลุง ลุง เอาว่าฮิโอริ มิซาโตะ เล แล้ว แล้วมา มาไม่ ไหนอะ
記憶の手がかり、一緒に探してくれる？
เราได้เซฟี่ โอ้ แล้วแล้วไหนอะไหนเอาอีอะ ลดเสียงหน่อย ไหนเอาอีอะ ไหนเอาอีเอาอี โอ้โห นี่โลที่ร้อยแล้วนะเอาโลที่ร้อยสิบ ตึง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 
素敵な仲間が増えますよ。
เอาว่ามา จะมาไหมรอบนี้ ทองล้วนเอาร้อยยี่สิบ โอ้ร้อยยี่สิบแล้วยังไม่มาเลย ทำไมคนชื่อ อา โอ อี เขาเล่นตัวจังอ่ะตั้งแต่ไอ้นี่นะ ดี โฟร์ ดี จี อ่ะ เอออันนั้นก็ อา โอ อี นะ เอาอี คือขอนะ ขอนะอ่ะอ่ะอัพอัพแรงให้ด้วยอ่ะ อัพแรงให้ด้วย อ่า เออแต่เงินนี้ขอขอขอเก็บยังไม่อัพเวลนะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวไม่มาเดี๋ยวไม่มีตังค์อัพนะเออขอขอเก็บตังค์ไว้ก่อนนะเออตังค์ขาดแคลนมากช่วงนี้ โอ้โหไปโลที่สามสิบครับไป let's go ลุง ลุงไม่มีโอ้โห โอ้ แม่งโคตรเกลือเค็มโอ้โห เค็มยิ่งกว่าเค็มร้อยสี่สิบเข้าไปแล้ว ร้อยสี่สิบเข้าไปแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
สมกับครบรอบสามปี โอ้โห สามปีแดกเพชรกูโอ้ โอ้ โอ้ไม่จริงแล้วโคตรโวยวายเลย ไม่เอาจริงเหรอ เอาโลที่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่ลุ้งเหรอ ไม่มาจริงดิ ไม่ ไม่คิดจะออกหน่อยเหรอ อย่ามาเหมือนไอ้นี่นะ อย่ามาเหมือนฮิโยรินะฮิโยริตอนนั้นอะ ร้อยกว่าโลนะ อ่าประมาณอีกแค่สองโลอ่ะก็จะการันตีแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะหรือการันตีเลยว่าจำไม่ได้ เออขอได้ไหมขอนะ ถือว่า ถือว่าพี่ขอแล้วกันไอ้น้อง โลที่ร้อยหกสิบ
素敵な仲間が増えますよ。
เก๋ที่แมสซิโย โอ้ น้องอยู่ที่ไหนโอ้โหกดต่อเนื่องเลยไง ชีวิตจะคุยกดกดเฮ้ยลุงตัวสองมา มาแล้วมา มาไหม การพิเศษครั้งแรก
クビにならないように私頑張ります。
มาแล้วครับกับ อาร์ อี โลที่เท่าไหร่นะโลที่ร้อยเจ็ดสิบอืมอ่ะสามครั้งให้มันการันตีไปเลยเอามาแลกเศษมีไหมโอ้ไม่ เอา skip เลย skip เลยหืมยังออกอีกนะเอาอีตรงเนี้ย เออมาโลที่ร้อยเก้าสิบครับ เผื่อมีออกอีกเผื่อมีออกหวังว่าจะมีออกอีกหวังว่าจะมีออกสองร้อยโลเข้าไปอ่ะเอาให้หมด เออ อีกสามอ่ะอีกสามสิบอ่ะจะการันตีแล้วอ่ะเปิดเปิดไปเถอะ โอ้โหถ้าจะมาขนาดนี้ไม่ต้องก็ได้ โอ้โห เอา เอามาตัวหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ โอ้โหเพชรจากห้าหมื่น เหลือสองหมื่นหกเอาไหนขอดูตัวหน่อยดิ อาร์ โอ อี นะ อาร์ โอ อี อ่านี่โอเค ห้าดาวได้ไหมเนี่ย ไหนๆก็ได้ตัวมาแล้วเอาเอาให้ห้าดาวไปเลยโอ้โหแรงสิบสามเอาไปตัวนี้เก่งครับก็เลยต้องอัพตัวมันเก่งอ่าเอาใส่ด้วยอ่ะเอาให้หมดเอาหมดแล้วตัง ตังตึงหมดแล้วเนี่ยรับผิดชอบด้วยนะเอาอีกเออต้องไปเพิ่มแรงอีก ไหนจะอ๋ออุปกรณ์ยังไม่มีด้วยการเปิดกาชา Princess Connect Re:Dive ครบรอบสามปีครบการันตีด้วย เออจะว่าไม่ครบก็ได้แต่มันอีกสามสิบก็การันตีแล้ว ก็เลยอ่ะกดให้ครบละกัน เพราะยังไงก็ได้เศษมาด้วยจะได้ไม่ต้องเปลือง เนาะ เออ เอาไหนๆก็ โอ้ยเศษมาเยอะแล้วแลกให้หมดเลยแล้วกันรับผิดชอบด้วยนะเอาอีกใส่ให้สุดขนาดเนี้ยรับผิดชอบด้วยรับผิดชอบ รับผิดชอบด้วยอืมเผลอกดปิดไมค์ผิด เออรับผิดชอบด้วยนะโอ้ตังค์ไม่พออีกโอ้โอ้โอเคมีมีฟาร์มอยู่นี่ขึ้นวันใหม่แล้วอ่า
クエストを攻略するとアイテムが手に入るんだって。
อ่ะ หมดแล้วนะ หมดแล้ว อ่ะ ห้าดาว ให้เต็มเต็มเลย อืม
ぼっち卒業がさんびゃくねん早まりました。
อืม แหม แค่น้องดีใจพี่ก็มีความสุขแล้ว ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย อย่างเป็นทางการ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูความเกลือครั้งนี้ละกัน หวังว่าตู้จิงหลิว ฮอนไก อิมแพค ฮอนไกสตาร์เรล เกนชิน ในอนาคตจะไม่เล่นตลกกับการหลุด rate หรือไม่การันตีนะ ก็หวังว่าจะมีดวงดีๆ ให้ได้ตัวละครที่อยากได้ในเกมอื่นด้วย เพราะว่าเกมนี้ก็กินเพชรผมไปครึ่งหนึ่งของ ไอ ดี แล้ว เอ่อ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย <laughs> ผมเสียใจเงอ
はいはい、誰がいるかい答えてよ。まだないセンスな毎日もしいたら答えてほしい。ねえ、誰。